ลูกศิษย์ของจ่าตุดอกไม้ป่าวอสังประภัยครับลูกศิษย์ของท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยนะครับ อ่ะมาดูครับคนนี้ดอกไม้ป่าลูกศิษย์ของท่านสจโต้งปราจีนมาต้องดูครับดอกไม้ป่านี่ดังๆทุกคนเลยคุณน็อต
ชื่อนี้เปียงทุกคนเลยนะครับตามกันต่อนะครับยกนี้ยกที่สามนะครับผู้ตัดเชือกมวยรอบเพชรยินดีสร้างอนาคตไทยสร้างอนาคต muaythai ครับเดินหารุ่นพี่เลยนะครับแหมไม่ไม่เกรงโอ้โหบวกบวกศอกกันแล้วครับน้ำหมิง
เอานี่แหละครับแวววาวแดงนะครับน้ำเงินดอกไม้ป่าเอาเข้าใกล้มาเรื่อยหุกขวามาทีหนึ่งแวววาวเอาซ้ายไปหมัดมาหนึ่งสองนะครับดอกไม้ป่าเอาแวววาวเหลี่ยมดีออกข้างนิดนึงดอกไม้ป่าตามมาเอาหมัดซ้ายไปแวววาวเอาลูกนี้ใช้ได้เลยนะครับเข้าใกล้มาเรื่อยดอกไม้ป่าเอาแวววาวมาตัดไปเรื่อยนี่ระบบการป้องกันใช้ได้เลยนะครับแวววาวแต่อย่าอย่าลอยหน้าลอยตาไปเริ่มตัดแม่ประยุนไม่ได้เลยนะครับ
อ่านี่ครับมาลอยหน้าลอยตาเดี๋ยวจะมีศอกรอดักรอบวกอยู่ครับ โอ้โหมวยรอบนี้นี่ดูครับว่าอาวุธหนักอาวุธคมทุกคนแหละครับ เดี๋ยวดูครับผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนี่ว่าจะมีแหกโค้งหรือเปล่าโอ้ยบวกบวกมา
คู่นี้มีสิทธิ์ไม่ครบยกเหมือนกันนะครับกรรมการอรัญนุชกลางจ้องตาเขม็งหมัดซ้ายโดนไปแล้วนะครับพยายามจะเดินชวนทะเลาะแม่แต่ว่าแวววาวนี่รอบวกอยู่นะครับถ้าน้องหลวมนี่มีโอกาสโดนบวกเหมือนกันครับ
อ้าวลุ้นกันเลยนะครับ ดอกไม้ป่าเข้าใกล้ไปเรื่อยเอาซ้ายไปสวยเอาโด เกินสองเก้าไหมเอาซ้ายไป ต้องยกออกแล้วก็เตะนะครับแวววาวเอามาคู่นี้นี่ต่อยกันทันอกทันใจเลยนะครับได้สิเอ้าเจาะล่างมาทีนึงดอกไม้ป่าเอ้าแวววาวซ้ายสวย ตอนให้เข้าให้เข้าสามเหลี่ยมให้ได้นะครับดอกไม้ป่าเอ้าฮุกขวามาแววซ้ายไปดอกไม้ป่าไหนล็อกไว้แวววาวทิ่มมาทีนึงเอาเสียบซ้ายโอ้ลูกนี้สวยนะครับเอาล็อกไว้อีกแวววาวเหน็บไปเหน็บมากรรมการรันแกะแยก
เออนี่ครับมันติดเชือกไปหน่อยมาว่ากันต่อกลางเวทีโอ้โหจิ้มซ้ายไปขวาหน้าหลุด ดูครับแดงแวววาวแกรอดักอยู่มาเพราะฉะนั้นน้ำเงินดอกไม้ป่าอย่าหลวมนะถ้าหลวมนี่ น่าคิดครับมาแต่ว่าเดินเปิดเกมดีครับหาเรื่องหาเรื่องรุ่นพี่เลย
ใกล้เคียงกันเหลือเกินนะครับ แวววาวนี่ตอบโต้หนักๆครับอ่าน้องเดินหาพี่ครับดอกไม้ป่ามีศอกอ่ายังยังไม่เข้าเป้าตั้งแขนอ่าดูในดูในแม่เสียบมาน่ากลัวเลยนะครับแวววาวอ่าตั้งไว้ตั้งไว้กรรมการอารันเห็นว่าใกล้เชือกครับดึงมากลางเวที
อ้าวยังพลาดไม่ได้เลยครับดอกไม้ป่าเข้าอีกแวววาวดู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 ทรงดูเหลี่ยมดูดูเร็วดูติดเอาซ้ายติดจับดันป่าให้ซ้ายมา ขยับขยับเอาเคลียร์เคลียร์ซ้ายไปฮุกขวาหนึ่งสองแม่แวว
เอกนี่ยอดกล้ากับเจริญสุขนะครับ โอ้ยนี่ครับ มามันมีจังหวะบวกแลกมาทั้งหมัดทั้งศอกครับเดี๋ยวดูยกสี่ครับยกสี่นี่อาจจะเห็นเลือดหรือว่าจะเห็นสักนับหนึ่งหรือเปล่าครับอมิง
เอาลุ้นเลยนะครับน้ำเงินรองกนกรัฐนี่มาลุ้นด้วยนะกนกรัฐพอเมืองอุบลเอาไฟแดงแวววาวน้ำเงินดอกไม้ป่านะครับขวางเลยทีเดียวอ่าวันนี้นี่แหละครับโอ้โหฟันไปเลยนี่ดอกไม้ป่ามาดูดิแกตั้งไว้สวยแวววาวทะเลาะอย่างเดียวมุดมุดมาเอาตีไป
อ่ะนี่ครับมาอาจารย์อลันแกะออกมาฟันมือชก อือโอ้ยโอ้โหนี่ครับมาเตะซ้ายต่อยซ้ายเวลาฉายฉายเป็นชุดเหมือนกันเลยครับรุ่นพี่มุมแดงรุ่นน้องกำลังมาแรงน้ำเงิน
ซ้ายมากไม่มีไม่มีของฟรีเตะมาเตะคืนเลยนะครับซ้ายดอกไม้ป่าเอาแวววาวกระโดดเตะซ้ายคืนไปแต่ว่ายังยกบังได้เอาแม่หลุดหลุดต้องระวังเลยครับอาวงในตีได้ไหมแม่มันใกล้เชือกกรรมการอารันนี่เข้าแยกครับ
เอามาลุ้นเลยนะครับแวววาวแดงน้ำเงินดอกไม้ป่าเอาซ้ายไปดอกไม้ป่าเดินเอาขวาหลุดเอาแวววาวมาเอาโยกมาดอกไม้ป่าแวววาวเอาแวววาวแดงนะครับดอกไม้ป่าน้ำเงินเอาขยับไล่ต่อให้เข้าสามเหลี่ยมให้ได้เอาซ้ายไปซ้ายมาซ้ายไปเอาโยกมาแวววาวเอา เอาขยับซ้ายสู่เอาติดนะครับดอกไม้ป่าแวววาวซ้ายติดเหมือนกันเอาโยกโยกโยกซ้ายไปซ้ายเราสองจับมาขวาไป
โอ้โหนี่ครับมาชิงจังหวะกันครับคู่นี้ ดูครับมาเขาบอกว่าซ้ายกับซ้ายมันจะออกอาวุธใส่กันยากแต่ว่าคู่นี้ครับ มาซ้ายแล้วคาตั้งไว้เสียบเข้าไปดอกไม้ป่าแวววาวแวววาวจิ้มลำตัวโอ้ยบวกหมัด
มาพลาดไม่ได้เลยครับโอ้โห นี่แหละครับการแก้เกมกลางอากาศถือว่าดีทั้งคู่ครับแล้วก็สายตายอดเยี่ยมอ่ะแวววาวมาดูดูสีหน้าแววตาครับมั่นใจเหมือนกันเอาซ้ายไปครับโอ้โหเอาหมัดตบฮุกขวาได้เหมือนกันครับ
แม่พลาดไม่ได้เลยนะครับพลาดถึงเปลถึงหางเอาเอาหนึ่งสองหนึ่งสองไปเลยดอกไม้ป่าเอาตั้งกำแพงไว้แวววาวตีขยันแม่โอ้โหแกเพียรจริงๆเลยนะครับแวววาวแดงน้ำเงินดอกไม้ป่าเอาเข้าอีกเข้าอีก ขยับมาเรื่อยซ้ายไปสวยเอาลูกนี้ใช้ได้เลยนะครับดอกไม้ซ้ายอีกดอกหนึ่งเอาสองดอกเอาไม่กินเปล่าคืนแวววาว
โอ้โหนี่ครับมาบารยาทดีครับรับปุ๊บคืนรับปุ๊บคืนด้วยกันทั้งคู่ดอกไม้ป่าซ้ายไปมาเคลียร์เคลียร์เคลียร์คืนซ้าย
โอ้ของฟรีไม่มีครับมาทางเดียวกันอาวุธนี่เหมือนกันเป๊ะเลยครับเอาซ้ายไปอ่ะแวววาวแวววาวดึงจังหวะดึงจังหวะมาบวกบวกเอาโดนหมัดซ้ายหน้าหงายไปซ้ายตั้งไว้ตั้งไว้คืนซ้ายครับโอ้โหสุดมันจริงๆครับ
นะครับทุกอังคารรังสิตที่นี่เอาลุยเลยลุยเลยลุยเลยแวววาวเปิดฉากโจมตีเลยนะครับเอา ลุยแล้วแม่แต่ว่าดอกไม้ป่าแกแกขวางแล้วก็เอา รันสับชกแม่ดูกาดไม่เอาขวามาแวววาวหมัดไปสิหมัดไปเอาหนึ่งสองเอาต่อยอย่างเดียวต่อยอย่างเดียวนะครับแวววาวเอาดอกไม้ป่าซ้ายสวยเอาก็ชักมาแม่โยนเลยแม่แต่เสียหลักขมำไปเอง
โอ้โหนี่ครับมา แวววาวฝ่ายแดงรุ่นพี่ครับมาแก ทิ้งไพ่ใบสุดท้ายครับแม่บวกแรกเดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวรู้อีกประมาณสองนาทีเดี๋ยวรู้อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแล้วครับสองนาทีนี้
อ่ะโดนไม่โดนครับโดนไม่โดนครับรุ่นพี่ครับพยายามจะดับเครื่องชนแล้วนะครับอ่ะต่อยท้องอ่ะต่อยท้องพอต่อยท้องแล้วมีมีเสียงเชียร์มาอีกแล้วครับ
โอ้แวววาวเล่นลำตัวเล่นลำตัวแล้วเล่นลำตัวแล้วตีอ้าวล็อกไว้ล็อกไว้โอ้โห ดูดีเลยทีเดียวอ้าว อ้าวทีบทีบนี่เสียงแฟนมาขวาสวยของดอกไม้ป่าเอ้าซ้ายมาแวววาวหมัดหมัดหมัดยังไม่ถึงนะครับ โอ้โหคนดูทั้งเมืองจริงๆเอาต่อยไปแวววาว ชูชีพตรีโภคาก็ดูอยู่นี่มีลายมาเลยนะครับสมพรก็ดูด้วยเอ้า
นี่ครับมาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่นี่รับชมกันทั่วประเทศเลยครับมวยมันสนั่นเมือง ทรู ฟอร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ นะครับมีวันอังคาร วันพฤหัสบดีศึกเพชรยินดีแล้วก็วันศุกร์ครับมวยมันวันศุกร์ ทุกรายการนี่หกโมงเย็นเป็นต้นไปครับ muaythai สนุกสนุกห้ายกแบบนี้ครับอือหืออ่ะแวววาวมาหาชกไปชกมานี่ดูสถานการณ์จังหวะแกจะช้ากว่านิดนึงแล้วครับมาซ้ายกับซ้ายพอช้ากว่านิดนึงโดนก่อนครับ
ยิ่งชกยิ่งเก่งนะครับดอกไม้ป่าโอ้ครบเครื่องนะครับเดินได้ถอยเป็นแล้วก็อาวุธคมด้วยนะครับ ก็ยังไม่ท้อนะครับแวววาว โอ้แต่ว่าตอนนี้เหมือนเวทีมันจะกว้างกว่าปกติแล้วนะครับดอกไม้ป่าไปนู่นไปนี่เนี่ยครับเดี๋ยวแยบออกซ้ายออกขวาปวดหัวเหมือนกันนะครับแบบนี้
แม่นี่แหละครับ ดอกไม้ป่านะครับสจโต้งปราจีน ชกแบบอวดสจโต้งปราจีนเลยนะครับที่ดูหน้าจอวันนี้นะครับไม่ได้มาอยู่ที่ปราจีนนู่นว่างั้นเถอะอ้าวแวววาวนะครับแดงแม่วันนี้ดอกไม้ป่าสวมบทพระเอกเลยอ่ะดูเด็กกาดไม่ตกด้วยนะครับ แล้วก็ตีน่านี่ทำงานได้ดีพอนี่คอยป้องกันตลอด อ้าว มีหมัดหน้ารบกวนไว้อีกนะครับ ดอกไม้ป่า แวววาวต้องไล่ไล่แม่ดูดิ ไม่ท้อนะครับแวววาว แม่เหลืออีกนิดเดียวเหลือประมาณไม่เกินสิบวินะครับ อ้าว ไล่อีก แวววาวไล่ครับ ดอกไม้ป่ามีลูกแม่ตีหน้านี่ใช้ได้เลยนะครับของดอกไม้ป่า หมดยกสุดท้ายนะครับ กรรมการรันนุกลางนะครับก็ให้ทั้งคู่ก็ คือขอโทษขอโพยกันว่างั้นเถอะเป็นเพื่อนกันทั้งนั้นเนี่ย รอสักครู่เดียวนะครับ รันนุกลางก็ดูใบแรกก่อน แล้วก็ข้ามมาดูใบที่สองนะครับ แล้วก็คะแนนสุดท้ายนะครับน้ำเงินนะครับน้ำเงินดอกไม้ป่านะครับสจ.โต้งปราจีนเป็นฝ่ายชนะแวววาวววังพรมไป